อุ้ยเนี่ยมันยังยิบยิบยิบอยู่เลยนะโหสดมากอ่ะอ่ะเดี๋ยวให้ดู
ใช่ ตีต้องมาใกล้ๆ
นี่ไงใกล้แล้ว
เนี่ยตรงตานี่ตีเห็นไหม
นี่ไง ยิบยิบในกล้องก็เห็น เนี่ยยิบยิบเลยอ่ะ
มีนาว สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับโมกับนิวอีกแล้วนะคะ กับช่องมีนาวนะคะ วันนี้นะคะว่าจะพาทุกคนนะคะมากินถาดแบบเป็น เอ เอส เอ็ม อาร์ นะคะ มากิน กิน กิน จะพาทุกคนนะคะมาออกมาท่องเที่ยวทะเลอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็จะเป็น
ไหนทะเลอะ
จินต
ไหนทะเล
จินตนาการเอา นั่นก็คือหมึกหอมซาซิมินะคะ แล้วก็หนวดหมึกเกาหลีนะคะ ที่เป็นดิ้นดุกดิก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 อะแต่ว่าอันเนี้ยโมให้เขาทำนะ โมไม่ได้ทำเองวันนี้นะ ก็ตอนนี้ก็ระหว่างรอแล้วก็จะทำอะไรกันดี
ก็รอเนี่ย
อืม อันนี้หมึกเหม็น
มากันแล้ว
มาแล้วค่ะ กับเมนูหมึกซาซิมินะคะ หรือว่าหมึกหอม แล้วก็มีหนวดหมึกเกาหลีด้วยนะคะ ที่ดึบๆ แต่ว่ามามันน่าจะไม่ดึบๆแล้วมั้งเนาะ
มันก็ยังติดมือเธอลองจับดิ ติดอยู่ไหม
ติดอยู่แต่ว่าน้อยแล้วมันอ่อนแรง
อ่อนแรง
ใช่
เอ้ากินเลย
นี่ไง นี่ไงทุกคนเดี๋ยว มันก็ยังดิ้นอยู่นะ แต่ว่ามันไม่ได้แบบ ติดอยู่นะ ดูสิ ทุกคน อันนี้เป็นหมึกหอมที่โมก็ยังไม่เคยกินเหมือนกันนะ เคยกินแต่หมึก หมึกกล้วยที่เคยไปตกกับเพื่อนอะ เออ
แล้วแล้วก็ที่เอามาแล่เอง
ใช่ ไม่รู้ว่ารสชาติจะเหมือนกันหรือเปล่า
เขาก็เหมือนกันแหละ ดูดิมัน น่ากินอยู่นะ
หมึก เนื้อมันใสมากเลยอะ จิ้มเป็นอะไรก่อนดี
เขาจิ้ม
จิ้มโชยุดีกว่านะ มาค่ะทุกคน เป็นบิวตี้ เหมือนกัน แต่ว่าหมึกหอมมันจะมีความแบบความเนื้อเนื้อเยอะกว่า
ใช่
อืม
หวาน
แต่รสชาติหวานเหมือนกัน
อืม
อืม
เฮ้ยมือพร้อมกันทำไมเนี่ย
อร่อยนะ
ลอง
ดูตามันดิ
เฮ้ยแต่ตาเราไม่กินนะใช่ไหมเขาน่าจะให้มาตกแต่ง
อืม ไม่จริงๆเขาเขากินได้ แต่ว่าไม่หมายถึงเขาเห็นคนอื่นกินอ่ะ
จริงเหรอ แต่หมึกเนี้ยต้องเคี้ยวเยอะๆนะเพราะมันจะไปติดคอได้
อืม อันนี้เป็นน้ำมันงานะ
เราควรจะราดไหมไม่ต้องราดหรอกเนาะ
อืม อืม
อืม
ติดเพดานต้องเคี้ยวให้ละเอียด
เหนียว
จิ้มกับซีฟู้ดบ้างทุกคน โห หนวดแบบว่าติดมือเลยอ่ะ คือสดมากเลยนะ ตามชื่อร้านเลยนะ
ชื่อร้านว่า
ชื่อร้านสดซิงซิงนะคะ ก็คือเป็นๆนั่นแหละเนาะเขาทำมาให้ อืม
อืม ครับ
สดมาก
นี่ที่ร้านเขาเรายังมีอีกกล่องนะที่ร้านเขาจะส่งมาเป็นกล่องแบบนี้ อุ้ยเนื้อยังติดอยู่เลย
เป็นกล่องแบบมีน้ำแข็งข้างล่าง ด้วย
ก็มีพลาสติกแล้วก็ข้างล่างเป็นน้ำแข็ง ใครอยู่แถวนี้ก็สั่งได้เนาะ
ร้านตั้งอยู่ตลาดนัดหัวมุมนะทุกคน จะแบบเป็นเป็นปลาหมึกเนาะ เป็นๆเลย ใครสนใจก็ไปตามได้ เป็นร้านใหม่ด้วยเนาะ
วันนี้แบบสะใจเลยอ่ะกินอ่ะ
อืม อันนี้ต้องปีกมันน่าจะกรึบๆมากเลย
ทั้งหมดที่เห็นนี่เราสั่งมาทั้งหมดกี่บาทคะ
หนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้า
เนี่ยหนึ่งพันห้าร้อยอืม
ห้าตัว อืม อร่อย
กรึบเลยนะน้อง
เนี่ย ต้องปีกมันอะกรึบ อืม แต่ตรงตาขอไม่กินนะทุกคน เพราะว่าไม่เคยกิน เป็นเขียวๆอะ ดูดิมันยังติดนิ้วอยู่ปะ ติดนะ เมื่อกี้เขาเอาออกจากกล่องมันก็ติดอยู่
อืม
เจ้าหมึก ฉันจะกินเธอให้หมดเลย โอ้
เราต้องเคี้ยวละเอียดนะเพราะมันไป ติดตรงคอนี่แบบจบเลยนะ เอ้ย acting เหรอ
อืม
<laughs> ติดปาก โอ้โหแม่มันหนึบหนึบอย่างเงี้ย
สดจริง อืม
วาซาบิเยอะไปไหมเนี่ย ไม่เป็นไร โอ้ย
เหมือนจะกินที่ทะเลเลยอ่ะ จริงๆมันตายแล้วนะทุกคนแต่ว่าเซลล์มันยังไม่ตาย
อืม อืม ดูดแรงอ่ะ
อร่อยไหม
ตรงหนวดนี่คือแบบดูดมันอ่ะ มันดูดเราอ่ะ แล้วก็
มันดูดเรา
แล้วก็เคี้ยวกรึบๆมันอ่ะ
เราก็กัดมัน
อืม แต่เขาว่าถ้าเป็นหมึกกล้วยอ่ะ มันจะไม่เหนียวขนาดนี้นะ
ใช่แต่นี่มัน เนื้อมันจะเยอะกว่านั่นแหละ หมึกกล้วยก็คือกรึบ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 เลย แต่รสชาติเดียวกันแต่วันนี้ไม่มีไง เราก็เอาเอาเลยเอามาเป็นหมึกหอมแทนนะ
เพราะว่าอีกอย่างหมึกหอมเราไม่เคยกินด้วย
ใช่ อร่อยจริง
แต่ เขาว่าหมึกกล้วยอ่ะเหมาะกว่า เพราะว่ามันไม่เหนียวขนาดนี้ ที่เราเคยกินอ่ะ เพราะว่าหมึกหอมมันตัวใหญ่กว่าเนาะ
อืมแต่โมอ่ะจะชอบจิ้มกับโชยุนะเพราะว่ามันอร่อยอร่อยเยอะ
เขาว่าสลับสลับกันไป
เยอะแล้วก็เยอะมากด้วยเนี่ย กินแบบให้หายากอ่ะ
อืม
อืมตรงนี้ตรงปีกมัน
เออเขายังไม่ได้กินตรงปีก
อ่ะ
นี่ไง เปิดเปื้อนไปด้วยวาซาบิ
อืม ถ้าตรงปีกอ่ะจะเหมือนหมึกกล้วย
อืม ตรงปีกนี่คือกรึบแบบกรึบแล้วแบบเคี้ยวง่าย
กรึบเหมือนแบบเคี้ยวลิ้นเคี้ยวแบบอะไรตัวเองในข้างในปากอะ อะไรไหม
อร่อยครับ เมนูหมึกซาซิมินี่มันแบบ เยี่ยมไปเลยอ่ะ ใช่ไหม
ใช่
มันก็ถือว่ากินแล้วว้าวอยู่ในพวกพวกหมึกซาซิมิอะเนาะ
แม่ง ไม่มีกลิ่นคาว
แต่ถ้าแนะนำใครลองนะ ที่นิวกับโมลองมาเนี่ย กลายเป็นเราลองกันสามอย่างแล้ว หมึกเกาหลีก็คือหมึกซันนักจี หมึกหอม หมึกกล้วย ถ้านิวแนะนำนะ คือหมึกหมึกกล้วยอ่ะ เด็ดสุด
อืม กรุบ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 เคี้ยวเพลิน หวาน
ยังไม่แบบวาซาบิเหรอ
ไม่ เว้ยเฮ้ย
<laughs>
ดูดถ้วยฉัน
อืม
อร่อยไหมจ๊ะ อืม ดูดลิ้น ถ้ามีกล้องไปถ่ายในปากได้นะ จะเห็น <laughs> จะเห็นว่า ปากเราอะสู้กับมันอยู่
โอ้
เยี่ยมไปเลย
จบการรีวิวเพียงเท่านี้ ต่อไปเป็นช่วงนั่งเมาส์ด้วยกัน
อืม
อะไรเออ
อะไรนั่งเมาส์อะไรตีตีเดี๋ยวนี้ตีเป็นคนเมาส์คนแล้วเหรอ
เมาส์เธอไง
เออเมาส์เรื่องเขาเรื่องอะไร
โมอ่ะเปิดร้านขายยำแล้วนะทุกคน
ใช่ทุกคนโมก็เปิดแล้วนะคะกับร้านโมมียำนะคะเป็นร้านยำของโมเนาะเปิดช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะก็เลยช่วงช่วงนี้นะอาทิตย์ที่แล้วอ่ะยังจัดสรรเวลาไม่ได้นะคลิปก็เลยไม่ได้ลงก็หายไปจากเพื่อนๆอ่ะประมาณโหหลายวันอยู่อ่ะเออเพราะว่าโมต้องแบบโฟกัสเรื่องขายของอะไรเงี้ยก็รู้สึกตื่นเต้นอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ขายแล้วนะคะก็ได้ทำแบบดังสมใจแล้วจ้ะเออ
แล้วก็เลิกทำแล้ว
ใช่
<laughs> ก็คือเปิดร้านวันแรกก็คือวันศุกร์
ใช่ เปิดร้านวันแรกก็คือวันศุกร์แต่ว่า
ที่ผ่านมานะ เป็นไงมั่ง
แต่ ก็สนุกดีนะ แต่ว่ามันจะมีความแบบเพลียๆเหนื่อยๆอ่ะ
เออ
เออ
เหนื่อยดีใครเขาทำร้านอาหารเขาเหนื่อยหมดอะ
ใช่แล้วแล้วแบบมันเป็นครั้งแรกที่โมอ่ะขายของอะไรอย่างงี้ไง ก็เหนื่อยไหนจะต้องสั่งของไหนจะต้องมาทำก่อนอะไรอย่างเงี้ย เตรียมของก่อนอะไรเงี้ย
อืม หวาน
ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่ที่มาอุดหนุนกันเนาะอาจจะแบบว่าเออบางคนก็อยากกินมากแต่ว่าอยู่ต่างจังหวัดเนี้ยเออไอเราก็เข้าใจแต่ว่าเราก็ไปส่งไม่ได้นะทุกคน <laughs> ก็ถ้าใครมีโอกาสก็มาลองได้นะก็เป็นรสยำธรรมดาเนี่ยแหละเนาะทุกคนแต่ว่าอาทิตย์หน้าก็เปิดขายเหมือนเดิมค่ะก็ลองลองกันไป
ใครจะสั่งจองอะไรเดี๋ยวนิวลงลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ ช่องทางการติดต่อ ใครที่อยู่แถวลาดพร้าวก็คือได้กินชัวร์ ถ้าเกิดสั่งนะ
วันนี้ก็เหมือนมาบอกกันเฉยๆว่าโมเปิดร้านยำแล้วอร่อยไหมที่เขายำให้ติกินอ่ะ
ไม่อร่อยเลย
อืมเดี๋ยวขายไม่ได้
คือวันแรกที่ขายอ่ะ นิวก็ชิม เฮ้ย ทำไมตอนทำคลิปมันอร่อยกว่า
เออโมก็รู้สึกนะ
แล้วพอทีเนี้ย เราก็โหเราก็ต้องนั่งเปลี่ยนสูตรอะไรกันใหม่ตั้งแต่วันแรกเลยเนาะ
ใช่ว่าเอาให้มันใกล้เคียงกับตอนที่มันทำคลิปอะจริงๆแล้วตอนทำคลิปอะเราก็ไม่ได้แบบว่าตวงหรืออะไรอย่างงี้ไงทุกคนแต่พอเวลาไปขายมันต้องตวงมันต้องแบบว่าตรงนี้ต้องใส่กี่ช้อนน้ำปลาต้องใส่กี่ช้อนปลาร้าอะไรอย่างเงี้ย
หัวหมุนเนี่ย แล้วก็นิวต้องชิมทุกจานอ่ะ จนลิ้นนิวเปี้ยแบบ เบื่อยำแล้วอ่ะ <laughs> แบบโหช่วงนี้เบื่อยำมากอ่ะ
ช่วงนี้คือผ่านคลิปยำไปก่อน
ลิ้นเปี้ยจริงอ่ะ แบบโอ้โหอะไรขนาดเนี้ย คือนิวต้องเช็คทุกจานเลยนะ แล้วก็แบบ
เหนื่อยไหม
ขายวันศุกร์วันเสาร์นี่คือรสชาติไม่เหมือนกันอ่ะ
แล้วตีบอกว่าอะไร
ฮะ
แล้วตีบอกว่าอะไรนะ
บอกว่าอะไร
ที่บอกว่าตีขึ้นตีลงอะแล้วตีบอกว่าอะไรลงขึ้นลงลิฟต์อะ
อ๋อ ใช้ค่าส่วนกลางคุ้มแล้วปีเนี้ย ปกติไม่ได้ขึ้นลงลิฟต์บ่อยขนาดนี้
ปกติก็คือถ้าไม่หิวก็คือแทบจะไม่ได้ออกไปไหนใช่ไหม
อืม
นั่นแหละก็ใช้ให้มันคุ้มซะเพราะว่าเดือนนี้ต้องจ่ายอีกแล้วนะ
แต่เส้นทางก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
ทำไม
เปิดสัปดาห์แรกขาดทุนยับเลย
เอามันก็ต้องต้องลองลองกันไปแหละใครจะมาขายดีวันแรกเลยบ้าเปล่า
ขาดทุนยับเยิน โอ้ย วาซาบิขึ้น
ใช่ไหมล่ะ
แล้วทอไหม
อืม ไม่ท้อนะเขารู้สึกว่าเขาแค่ได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำแล้วอะ
โอ้ยวาซาบิขึ้น
อืม แต่ถ้ายังขาดทุนอีกก็ไม่ทำแล้วนะ
คือวันแรกก่อนขายก็คือต้องทิ้งปูสิบโลอ่ะ เสียตังค์ฟรีๆอ่ะทุกคน
ใช่
ท้อไหมช็อตนั้นอ่ะ
โหท้ออะแบบจริงๆก็ไม่อยากจะพูดหรอกเนาะ อืมแต่จะบอกว่าคือยังไงอะโมอะเปิดร้านครั้งแรกแล้วประสบการณ์ในการแบบหาหาต้นทางวัตถุดิบอย่างเงี้ยเราไม่มีเราไม่รู้จักใครแล้วเราก็ต้องไปด้นเอาว่าเราต้องไปหาใครอะไรอย่างเงี้ยสั่งมาเราก็ต้องมาวัดดวงอย่างว่าเอ้ยมันจะสดเหมือนตามตามที่เขาบอกในในเพจในอะไรอย่างงี้พอเจอก็แบบหืมก็ต้องทิ้งอ่ะสั่งมาสิบโลอ่ะเพราะว่าขั้นต่ำจริงๆเขาก็ต้องสั่งสิบโลยี่สิบโลขึ้นไปอยู่แล้วพวกพ่อค้าแม่ค้าอย่างงี้ใช่ไหม
<laughs> ใช่ แล้วเปิดมาแล้วแบบมีกลิ่นอ่ะ
อืม
แล้วทีนี้มีกลิ่นไม่พอ เราก็เลยทดลองด้วยกันให้โมยำและนิวชิมอืม
อืมมันไม่ได้จริงๆอ่ะทุกคนก็เลยต้อง
ทิ้ง
ต้องทิ้งเลยสิบโลนั้นอ่ะ เสียไปเปล่าๆแต่ก็
เสียเสียเงินฟรี
แต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ไงเราก็ต้องหาไปเรื่อยๆเราไม่มีใครมาบอกเราว่าแบบเฮ้ยเจ้านี้สดนะอะไรอย่างเงี้ย
เกิดอะไรขึ้น
ปูเน่ามาก
เกิดอะไรขึ้นคะน้องโม
ปูไม่สดสั่งมาก็คือไม่ผ่านมาตรฐาน
สั่งมาเท่าไหร่
สั่งมาสิบโล
กี่บาท
ก็เกือบสองพันอ่ะ
เกือบสองพัน ทิ้ง ยังไม่ทันขายก็มีปัญหาแล้ว <laughs> โอ้ยน่าสงสารจริงเชียว โอ้ยดูดำหน้า <laughs> ไป
เสียใจมาก
เป็นไง เหม็นไหม
ไม่ผ่าน
<laughs>
ไม่ผ่านจริงๆทุกคน
ไปสองพันหายวับไปกับตา
โอ้ยอยากจะร้องไห้คือถ้าแบบคือถ้ามันสดอะ เราจะแบบไม่ไม่เสียดายตังค์สามพันก็ได้
เอ้ย
ราคาทุนอะแต่นี่แบบ
ร้องไห้ปะเนี่ย
มัน
น้องร้องไห้ปะเนี่ย
มันกินไม่ได้ใช่ไหมตี
กินไม่ได้ เอ้ยร้องไห้
ปะ
แล้วน้องมาบ่นบอกไม่อยากขายแล้วเลย
เฮ้ยแต่วันแรกอะเหนื่อย ไม่ขายแหละ
<laughs> ทำไม
ขี้เกียจ หัวหมุนเลยอะ อาตี อาตีทำไม่เป็นอะแล้วเขาต้องมาทำคนเดียวอะ
ฮะ ทำไงก็เธออยากขายเองอะ
ไม่ขายแล้ว เฮ้ยแต่วันแรกอะเหนื่อย เพราะว่าแบบมาทีก็คือมาซ้อนกันอะแล้วระบบ robinhood อะโมก็ต้องเริ่มใช้เป็นวันแรกใช่ไหม
ใช้ครั้งแรกในชีวิต
ใช้ครั้งแรกในชีวิตแล้วก็ต้องแบบ เอ้ยมันมันเล่นยังไงเหมือนแบบคนใช้โทรศัพท์ไม่เป็นอะไรเงี้ย พอรายการมาแบบตึ้งดึงตึ้งดึงก็แบบลนใหญ่
โอ้ <laughs> อุ้ยเนี่ยมันยังยิบยิบยิบอยู่เลยนะโหสดมากอ่ะอ่ะเดี๋ยวให้ดู
ใช่ ตีต้องมาใกล้ๆ
นี่ไงใกล้แล้ว
เนี่ยตรงตาเนี่ยตีเห็นไหม
นี่ไง ยิบยิบในกล้องก็เห็น เนี่ยยิบยิบเลยอ่ะ
เขาอยากให้เห็นตรงนี้
เหมือนกันว่าตรงนี้อ่ะตรงนี้ด้วยคือสดมากเลยนะทุกคน
เขาทำแบบเป็นๆเลย
ใช่
อืม
เขาจะกินหนวด
โมชอบตรงปีกมาก
ใช่ ตรงปีกกับตรงหนวดอะอร่อย
อ่ะมันมีปีกด้วยเหรอ มันเป็นปลาหมึกนะ
ปลาหมึกนก แต่แต่ตรงปีกมันกินง่ายไงใช่ไหมมันไม่เหนียว
อืม อร่อยจริง
ถ้าใครอยากลองอ่ะนิวว่าคุ้มอยู่นะ แบบได้ประสบการณ์อะไรเงี้ย ใครที่ไม่เคยนะ
อืมแล้วไม่แพงด้วยนะ
อืม
ราคาจับต้องได้นะทุกคน ถ้าใครสนใจก็ไปที่ร้านสดซิงซิงนะคะ ที่ตลาดนัดหัวมุมนะคะ เดี๋ยวให้นิวทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะ
เนี่ยมันดูดตรงหนวดอะมันจะดูดแบบ
ฝากด้วยนะคะกับร้าน MOMEYUM ของโมนะคะ ถ้าถ้าใครอยู่แถวนี้นะ อยู่ในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถสั่งได้นะคะ สั่งเป็น pre-order ไว้ก็ได้ เพราะว่าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์โมขาย
แต่ถ้าเกิด pre-order มาเยอะเราจะได้สั่งวัตถุดิบเยอะ
อืม อืม จะได้สั่งของมาแบบ มันจะได้สดใหม่ด้วยไงทุกคนเออ
ๆ มาวันแรกก็ขาดทุนเกือบหมื่นแล้ว
ใช่ ขาดทุนนะ ไม่ได้กำไรเด้อ
<laughs>
แต่ก็อยากขายอะทำไมอะ
เดี๋ยวรอหมดตูดก่อนนะถึงจะเลิกขาย <laughs> ก็เป็นประสบการณ์ชีวิตของน้อง
ใช่ ก็ก็ตอนนั้นนะที่เขาที่เขาบอกว่าตีเหนื่อยไหม เพราะว่าเขาเห็นเธอขึ้นลงขึ้นลงแล้วเธอก็เหมือนพยายามจะช่วยเขาไงเขาเห็นตีอ่ะเขาเห็นตีพยายามจะช่วยเขาแต่ทีเนี้ย
เขาก็ช่วยเธอตลอด
ตีก็ทำแบบว่าช่วยได้เท่าที่ช่วยแต่ว่าตียำตีทำอะไรตีก็แบบทำได้เท่าที่ตีทำไปขนน้ำแข็งมาล่ะคะ
เขาก็ป้อนข้าวน้องไงคะ
ใช่แล้วติเออทุกคน <laughs> แล้วแบบช่วงแรกวันแรกสองวันอ่ะคือแบบคือโมหิวข้าวแต่ว่ามันก็ยังต้องทำอยู่ไงมันไม่มีเวลาไปนั่งกินข้าวอย่างเงี้ยตีก็ไปซื้ออะไรมาให้เขานะ
ลืมแล้ว
ตีก็ไปซื้อขนมจีบไปเซเว่นมาแล้วก็เอามาป้อนโมนะใช่ไหมตี
เขาต้องทำแบบนี้อยู่แล้ว มันเป็นปกติของเขา
ใช่เหรอ
เออ
ปกติเธอไม่ทำเขาแบบนี้
ก็ปกติมันไม่ได้ลำบากเลย
อ๋อ
เออ มันทำให้ลำบากมันก็ต้องช่วยกัน
ก็เขาอยากให้เธอทำแบบนี้กับเขาทุกวันน่ะ
<laughs> แล้วก็ลำบากละ
เขาอ่ะโคตรดีใจเลยนะตอนที่ตีอ่ะ
มา
take care เขาอ่ะเพราะทุกวันอ่ะตีไม่เคย take care เขาไง
ก็มันไม่ลำบากเลยค่ะทำไม
เอา
ก็สบายอยู่
ก็เขาต้องการอยากให้เธอทำแบบนั้นกับเขาทุกวัน แต่พอวันนั้นที่เขาเห็นเธอแบบ take care เขาอ่ะ เขาก็แบบรู้สึกเป็นปลื้มนะ
แล้วรักนะ
รักกว่าวันนี้
<laughs>
ยิ้ม ยิ้มต่อไป
อืมยังไม่ปิดคลิปเลยไปแล้ว เขินพูดอะไรไม่รู้ไม่ชอบ เล่าอะไรก็ไม่รู้
โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะกับหมึกหอมซาซิมิแล้วก็หนวดหมึกเกาหลีนะคะถ้าใครสนใจก็ไปตามกันได้เลยนะคะกับร้านย้ำนะคะว่าร้านสดซิงซิงนะคะ สมชื่อร้านเลยสดเป็นสดสดเป็นๆเลย
สดจริง
ฝากทุกคนนะคะกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์กดกระดิ่งให้โมกับนิวด้วยนะคะกับช่องมีนาวนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย
มีนาว
แต่อร่อยจริงเนาะ
อืม
สด
ก็ไปกินที่ร้านอะ อร่อยกว่านี้
ดีกว่านี้อีก
อืมเกือบแบบ